นั้นรู้กันง่ายกว่า เจอกันหน่อยมะจ้องตาหน่อยมะว่าใครจริงกว่า สบตาคู่นี้สองตาคู่นี้นี่คือคำท้า ของแท้ต้องเจอกัน เจอกันหน่อยแม้จ้องตาหน่อยแม้ว่าใครจริงกว่า สบตากับฉันให้นานกว่านั้นรู้กันง่ายกว่า เจอกันหน่อยแม้ หน่อยแม้ว่าใครจริงกว่า สบตาคู่นี้สองตาคู่นี้นี่คือคำท้า ของแท้ต้องเจอกัน ของแท้ต้องเจอกัน
ขอบคุณแดนเซอร์ทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณครับนี่แหละครับท่านผู้ชม
มีญาติ
เป็นไงครับคุณนุ่น
ครับการเอาเวลาไปตัดชุดอย่างเดียว
นะฮะ
ทำให้การซ้อมน้อยนะครับ
น้อยลงไปนะครับ
เสียง
มีอารมณ์ไหมฮะ
เป็นผลการร้องเพลงนะครับน้องตองเหมือนกันครับตองเหลือง
โอ้ ไม่ใช่ค่ะ
นี่
ขอโทษนะคะดิฉันนี่
เดี๋ยวไม่มีแขกมารายการนะ
แหม
ดีนะครับเหลืองเพราะว่าอาจจะเหนื่อยหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ดิฉันไม่ได้ชื่อตอง
มันเหนื่อยหรือว่าเหนื่อยหรือว่าอะไรยังไง
เดี๋ยวอธิบายก่อนค่ะเรา
อ่ะฮะ
ครับ
เป็นญาติกันเลยนะคะกับน้องตอง
จริงหรือเปล่าครับ
ดิฉันน่ะพี่รองค่ะมีชื่อเต็มนะคะ
อ๋อ
ฮะ
อะไรครับ
รองเท้าค่ะ
ท่านผู้ชมครับเธอยอมพลีมุกขนาดนี้จะไม่โทรมาเชียร์หน่อยเหรอครับ
แต่คะแนนดีนะครับคะแนนมาแรงเลยทีเดียว
คะแนนนำมากเลยครับ
โอ้สมกับที่เหนื่อยค่ะ
นะครับ แต่ไม่รู้ว่าอีกสองท่านจะมามากกว่าหรือเปล่านะครับ
อีกสองท่านเขาหนุ่มกว่านะครับสาวกว่านะครับ
ครับ
หรือ
ขอบคุณนะคะมีคำอื่นอธิบายสรรพคุณ
เดี๋ยวเขาก็ไม่มา
อ๋อเดี๋ยวเขาไม่มาเลย
ของเขาเยอะแยะ
รุ่นเดียวกันเราเชิญมาปกติเราจะเชิญมาเนี่ยให้สามท่านที่เข้าแข่งขันอยู่รุ่นเดียวกันหมด
ครับ
ใช่เนี่ยค่ะก็เดี๋ยวมีพี่เอ็กซ์กับมีน้องพี่เจมี่อะค่ะ
นี่เราเลือกแล้วนะครับว่า เป็นรุ่นเดียวกัน
พี่เจมี่
เดี๋ยวให้พี่เจมี่เขาร้องให้ฟังบ้างใช่
ใครพี่
ใครพี่ป้าไป
ไหมคะ
ใครพี่
ลมยาข้างหลังก่อนแล้วกัน
นะครับขอบคุณคุณนุ่นมากครับ
ขอบคุณครับคุณนุ่นครับ ห่วงคะแนน
ห่วงคะแนนนะครับคะแนนไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ห่วงคะแนน ไม่น้อยครับนำอยู่โด่งเลยนะครับแต่ว่าส่วนมากคนแรกคะแนนจะนำต้องเรามาดูจนจบ3คนก่อนว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ เรามีสลับผู้หญิงไปแล้ว เยอะ
คะแนนเยอะกว่ามีสิทธิ์เลือกว่าจะไปก่อนหรือว่าจะดูคุณหลานไปก่อน
เดี๋ยวจะให้หลานๆไป
เอาเล่นทีละคนเหรอคะ
ทีละคนครับ
ทีละคนครับ
เอาเหรอคะ
ทีละคน
นึกว่าเล่นพร้อมกัน
ใช้จับเวลาเอานะครับ
ให้คุณให้
น้าไปก่อนแล้วกัน
พี่เขาให้น้าเลือก เดี๋ยวใจเย็นอยากไปก่อนหรือยังไง
อย่าไปหลังอย่าไปหลัง
ไป อยากไปหลังเหรองั้นไปก่อนแล้วกันนะทำเพื่อน้าจริงๆเถอะขอนะ
โธ
เห็น่ลู่ทางนิดนึงนะ
โอเค
โอ้น้าก็
เป็นใจ
โอเคคุณน้ามีสิทธิ์นะครับเพราะคุณน้ามีคะแนนเยอะ
จริงใจมากอยากไปหลังงั้นไปก่อนแล้วกัน
ขอน้าเล่นแมวนิดนึง
คุณหลานนะครับ คุณเจมี่นะครับต้องไปก่อนแล้วนะครับเพราะคุณน้าแกสั่งมานะครับไปที่ประตู200 กรัมมาเลยครับ
ระวังเล็บนะครับสองท่านไม่รู้เล็บยาวหรือเปล่านะครับ
มีเล็บไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ระวังนิดหนึ่งนะครับมีเวลา90 วินาทีนะครับกติกาทราบดีแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับผมจะนับนะครับ1 2 3ไปเลยครับ พยายามหากุญแจให้เจอก่อนนะครับแล้วก็เก็บผลึกไปด้วยนะครับถ้าเจอกุญแจแล้วกุญแจไปไขรอไว้ก่อนได้นะครับเคาะแรงๆเจอกุญแจแล้วนะครับไขไว้ก่อนไขไว้ก่อนได้นะครับกุญแจ จะได้มีเวลาหาผลึกง่ายๆนะครับ ยังมีเวลาอยู่นะครับดึงลงมาข้างล่างครับดึงลงมาข้างล่างจะออกง่ายนะครับดึงลงมาข้างล่าง เอากุญแจมาไขรอไว้ก่อนนะครับกุญแจเจอไหมครับ ไขกุญแจรอไว้ก่อนเลยแล้วเก็บผลึกได้อีกครับอันนี้ไงครับ อันนี้เหลืออันเดียวทิ้งไปทำไม ตอนนี้นะครับ ไปดีกว่านะครับไปดีกว่าครับผลึกครับผลึกเก็บไว้นะครับทำหล่นนะครับ เอาละครับเหยียบก่อนครับเหยียบอันที่มีไฟนะครับเหยียบให้ทันจนกว่าจะหมดนะครับ เหลืออีก6อันครับ5แล้วนะครับ4แล้วนะครับ3แล้วนะครับ2แล้วอีกอันเดียวหมดนะครับประตูนี้ครับประตูนี้ดันไปเลยครับไปเลยหากุญแจให้เจอนะครับไข อีก20กว่าวินาทีพยายามให้เจอกุญแจแล้วรีบไขไว้เลยนะครับมีกุญแจไหม ไม่มีกุญแจเอากุญแจ หากุญแจให้เจออีก10กว่าวินาทียังมีเวลาครับยังมีเวลา ยังมีเวลาเจอไหม ไขเจอไหมเจอไหมเจอกุญแจรีบไขแล้ว
หนึ่งครับทันไหมครับ
แม่ นะครับ นิดเดียวเองนะครับเชิญทางนี้เลยครับ
เอาล่ะ
เปิดได้แล้วอ่ะ
นิดเดียว
เอาล่ะ
คะ
ปรากฏว่า คุณหลานนะครับเก็บผลึกได้พอสมควรนะครับแล้วก็ได้กุญแจมาในวินาทีสุดท้าย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับกุญแจไม่เป็นไร
คุณนุ่นครับเมื่อกี้เห็นอยู่ใช่ไหมครับ
เห็นไหมครับ
คุณหลานไขออกมาทันไหมครับ
อ่ะให้คุณ
ทันค่ะ
นุ่นคิด
คุณนุ่นดูแล้วทันไหมครับ
ทันค่ะ น่าจะทันนะให้เขาไปเถอะ ยังไงผลบุญนี้ก็จะเผื่อแผ่มาถึงเราบ้าง
ทันไหมครับ
ให้น้องเขาไปเถอะโหหนูสาซ้อมร้อง
ผมให้คุณน้าตัดสินเลยนะครับ
ให้คุณน้าตัดสินเลยเหรอ
เพลง
ครับว่าจะทันจะออกมาทันหรือไม่ทัน
คะ
ทันไหมครับ
ไอ้ น้องเขาทัน
ทันเหรอครับอ้าวทันก็ทันไม่ว่ากัน
เอาทัน
ค่ะส่วนกุศลที่ลูกได้ทำมาครั้งนี้
กุศลผลบุญนี้ดูสิ
นะครับ
ขอให้เผื่อแผ่มาถึงลูกบ้าง
ว่า คุณป้า
คุณน้าครับ
ถ้าคุณป้าออกมาไม่ได้คุณหลานก็อาจจะไม่บอกว่าทันก็ได้
คุณน้าครับที่ให้เมื่อกี้นี่มันเหลื่อมล้ำมากนะครับประมาณ1วิ2วิแต่ถ้าคุณน้าสัก30วินี่คุณหลานก็คงไม่ให้
เหรอคะ
อ้าวคุณหลานขอผลึกครับมีกี่
คุณหลานคะ ค่ะ
เรามาดูกันเลยนะครับแหมเสียเวลาไปควานหากุญแจนะครับ
อันครับ คุณเจมี่นะครับ 1 2 3 4 5กุญแจไม่ต้องนะครับ5ผลึก5ก้อนด้วยกันครับ
ช้าไปนิดนึงนะครับ
เชิญครับ
ฉันรู้สึกกดดันมากค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดีครับคุณน้า ขอให้โชคดี
ดูว่าคุณนุ่นครั้งนี้คุณนุ่นครั้งนี้ครับ
ค่ะเอาข้างนี้ค่ะ
ประตูอยู่นี้ครับ
เข้ายังจะเข้าไม่ถูกเลย
พร้อมไหมครับระวังเล็บนะครับ
พร้อมค่ะค่ะ
กดไอตัวแผ่นให้ต่ำนะครับถึงจะดึงออกนะครับ1 2 3ไปแล้วครับ
ค่ะ
แผ่นล่างครับแผ่นล่างดึงแผ่นล่าง ดึงแผ่นล่างสุดครับ 80วิเวลาเหลือเยอะครับ แผ่นล่างครับต้องดูแผ่นล่างก่อน2ก้อนแล้วครับได้กุญแจไขก่อนครับไขไว้ก่อน เสร็จแล้วโยนกุญแจทิ้งไปเลย66วิ สะสมผลึกนะครับตอนนี้ เธอได้มา2แล้วนะครับ ได้ไหมครับได้ไหมครับอีกสักก้อนแล้วน่าจะไปแล้วนะครับ อีกสักก้อนแล้วน่าจะไปได้แล้วไปได้แล้วพักครับพัก ไปแล้วนะครับ เหยียบอันที่มีไฟครับอันที่มีไฟเท่านั้นครับ
คุณอาเร็วค่ะ
อีก 6ครั้งอีก6ครั้ง อีก3อีก2อีก1อีก1อีก1อันที่มีไฟ ไปเลยครับผลักผลัก ไขให้เร็วนะครับไขให้เร็วต้องออกให้ได้นะครับ24 วินาที
เหลือ20 วินาที
20 19แล้วครับ มีกุญแจไหมครับ ไม่มีกุญแจครับไขใหม่ครับ
เจอหรือยังเจอกุญแจหรือยัง
12ครับเร็วครับ8แล้วครับเปลี่ยนดอกครับ6แล้วครับ มีกุญแจไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีกุญแจนะครับ หยิบผลึกมาเลยครับ2อันนะครับได้มาอีก2อันนะครับ
โธ่ คุณอาครับ
โอ้น่าเห็นใจทีเดียวนะครับกลับออกทางเดิม
แย่เลย
ไอเราไม่อยาก่พูดเลยว่าไอ้เมื่อกี้เนี่ย
โธ เมื่อกี้ผมพูดเป็นลางหรือเปล่า
โห
นะถ้าบอก
นะคะ คุณผู้ชมคะทำดีได้ดีมีที่ไหนคะ
โธ่ คุณอาครับเรามานับกันก่อนแล้วกันเดี๋ยวนับกันก่อน
ขอนับก่อนว่ามีกี่ก้อน
นะฮะ
ผลึกกระแทกอกดิฉันมากค่ะ
1 2 3 4 5 6 ก้อนเมื่อกี้คุณเจมี่มีกี่ก้อนครับ
5 ก้อน
5 นะครับ
5 ก้อนถ้าเมื่อกี้คุณนุ่นตัดสินให้คุณเจมี่ติดอยู่ในนั้นด้วยกัน
ค่ะ
ก็มีโอกาสชนะแน่นอน
ใช่ครับ
เมื่อกี้ดูแล้วเขาออกมาทันไหมฮะ
ก็ลุ้นอยู่นะหนูไปยืนลุ้น
นะฮะ
นิดเดียว
อยู่ข้าง
แล้วไงฮะ
แหละนิดเดียว
กงเลย
แล้วเป็นไงครับ
ไม่นิดนะ
เดียวเนาะ
หากุญแจไม่เจอ
หากุญแจยังไม่เจอเลยมันจะนิดอะไร
ก็
เราพยายามช่วย
อีกนิดเดียวจะหมดลมค่ะ
ครับ
อีกนิดเดียวจะหาเจอแล้วอ่ะรีบหมดเวลาทำไมเล่า
ปรากฏว่าตู้ที่เธอขายนะครับดวงไม่ดีนะครับไม่ใช่ตู้อันที่มีกุญแจนะครับก็เลยติด
ครับแหม
คือดิฉันซวยเลยใช่ไหมคะ
อยู่ในนั้น
ไอ้ที่พูดทั้งหมดเนี่ย
เอาเป็นว่าโชคดีน้อยไปนิดนึงก็แล้วกันอย่าใช้คำขนาดนั้นเลยโชคดีน้อยไปนิดนึงนะครับแต่โชคอันนี้อาจจะทำให้เธอไม่ได้ไปต่อในรอบสุดท้ายก็ได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับไม่มีใครรู้นะครับแต่ว่าประชาชนทั้งประเทศรู้ว่าคุณนุ่นเป็นคนยังไงใช่ไหมฮะอันนี้
อ๋อค่ะ เราสนิทกัน ช่วยได้ค่ะ
ช่วยได้เดี๋ยวให้น้องก็ใส่แล้วกันนะครับ
ครับวันนี้ขอขอบคุณคุณนุ่นนะครับรุ้งทองร่วงทองขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวติดตามช่วงแรกครับ